Hi Tong, uh, I hope you very well and uh, you come back uh, and Thailand uh, love you.
สงสารคุณกวินนะคะ ก็อยากให้ กลับมาไวๆอยากให้เขาหายไวๆคิดถึงทุกครั้งเวลามาเชียร์
อ๋ออยากให้พี่กวินหายไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ พวกเราพร้อมที่จะมาเชียร์พี่ทุกนัดค่ะ สู้ๆค่ะ
ก็เสียใจนะคะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้พี่ตองค่ะ อยากให้พี่ตองหายเร็วๆเอ่อรีบรีบเรียกความฟิตกลับมานะคะ แล้วก็รีบกลับมาทำผลงานให้พวกเราชาว เอส ซี จี ค่ะ เร็วๆค่ะ
น้องตองยังไงเอ็นโซนรอน้องอยู่ครับ เมืองทองทุกคนรักน้องทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะน้องตอง ตอนนี้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องตองอยู่นะคะ ยังไงกลับมาไวๆทุกคนรออยู่นะคะ
อ๋อก็ขอให้ตองหายเจ็บไวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ารักษาสุขภาพให้ดีๆนะครับ เพราะว่าทีมต้องการตองมากนะครับให้หายเจ็บไวๆครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้พี่ตองหายไวๆค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ตองกลับมาเป็นมาเป็นโกของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้พี่ตองหายเร็วๆนะครับ ผมผมคิดถึง
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ครับ sport รับอรุณในช่วงรับอรุณไทยลีกนะครับเปิดหัวด้วยความคิดเห็นของแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงวินฟรีดเจเฟอร์กับกุนซือทีมชาติไทยที่ทั้งหมดเนี่ยแสดงความห่วงใยไปยังเจ้าตองครับกวินธรรมสัจจานันท์นายประตูมือหนึ่งที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้ครับผมมาบุกถึงโรงพยาบาลกรุงเทพครับมาดูพัฒนาการของเจ้าตองหลังจากที่หายหลังจากที่เจ็บนะครับแล้วก็ผ่าตัดมาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะไปฟังความคิดเห็นนะครับจากคุณหมอพรเทพม้ามณีครับผู้ที่ดูแลตองอย่างใกล้ชิดครับคุณหมอพรเทพเป็นแพทย์ประจำทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดว่าให้คำมั่นสัญญาได้แค่ไหนว่าเจ้าตองจะกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เจ้าตองทำกายภาพบำบัดอยู่ด้านในนี้ครับตามผมมาเลยครับ เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้รับอรุณไทยลีกนะครับบุกเข้ามาถึงห้องกายภาพของเจ้าตองนะครับตอนนี้
ไม่ต้อง เดี๋ยวเขาไปก่อน
กำลัง ทำกายภาพบำบัดด้วยเครื่องออกกำลังกายต้านแรงโน้มถ่วงนะครับ นี่ครับกำลัง เรียกความฟิตน่าดูเป็นไงครับตอง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็
เออ
มันมันเหมือนก็ค่อยๆดีขึ้นทุกๆวันแต่ว่ามันก็ต้องต้องใช้ระยะเวลาในการให้กระดูกติดนิดนึงครับ
ครับ เป็นไงชีวิตในโรงพยาบาล เข้าออกเข้าออกต้องมาที่นี่ทุกวัน
ก็ ทุกวันครับแล้วก็ แทบจะแทบจะทั้งวันเลยก็ได้เพราะว่ามามาที่โรงพยาบาลก็ ก็ประมาณ เก้าโมงแล้วแล้วก็กว่าจะได้กลับกว่าจะเสร็จในช่วงเช้าเนี่ยก็จะประมาณ
ครับ
เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง
ฮะ
แล้วก็จะกลับไปพักที่โรงแรมแป๊บหนึ่ง แล้วก็บ่ายสามก็ต้องออกมาถึงประมาณหกโมงครับผม
ครับนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจตองจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับเพราะนี่คือเครื่องออกกำลังกายต้านแรงโน้มถ่วงเป็นเครื่องแรกแล้วเครื่องเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับที่คิดไหมว่าจังหวะที่ออกมาปะทะในจังหวะนั้นจะต้องมาอยู่โรงพยาบาลที่ทำกายภาพถึงตรงนี้
คือ ตอนที่โดนมัน มันก็ คือแบบ ก็คิดว่ามันมันคงจะหนักอะครับ มันมันเหมือนมันเหมือนเหมือนจะรู้เลยว่าแบบว่าโดนมันโดนเต็มเต็มเลยแล้วแบบ
ครับ
เหมือนเหมือนคนนั้นก็ไม่เบาให้เราด้วยคือแบบผมก็พยายามยั้งนะแต่แบบเหมือนกับเขาก็ยังใส่มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็คือคือพอโดนปุ๊บก็แบบรู้เลยว่าแบบคงคงจะไม่คงจะไม่น้อยแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ผมก็ก็ประมาณนั้น
อืมนะแต่ว่าก็ถือว่าสโมสร เอสซีจี เมืองทองแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้หลังจากเจ็บมาผ่าตัดเรียบร้อยอาการอาการดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
ใช่ครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าวันแล้ว
อ่า ยี่สิบห้าวันแล้วถึงวันนี้นะครับ
วันที่ยี่สิบห้าครับผมแล้วก็วันนี้น่าจะมีเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเข้าไปฟังหมอว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืมนะครับปกติชีวิตประจำวันช่วงนี้ก็จะ ต้องมาที่นี่ทุกวันแล้วก็ ใครที่ดูแลเราเป็นประจำคุณพ่อคุณแม่จะดูแลเราอยู่ตลอดใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อแม่เนี่ยครับก็จะเป็นพ่อแม่มาโดยตลอดก็ผลัดกันมานอนด้วยนอนเฝ้ากันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่มากกว่า
แฟนไม่แฟนไม่มาดู
<laughs> ไม่มียังไม่มา
เอาไม่มีแฟนโอ้นึกนึกว่ามีโอ้เห็นเห็นอย่างนี้ยังไม่มีแฟน
ครับผม ครับอย่างนี้ครับ
โอ้นะยิ้มเลยนะครับ อ่ะนะครับทีนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ตอนนี้ยังเจ็บอยู่แต่ว่าเห็นเวลาเมืองทองเตะทีไรตองนี่
อ่า
ไปที่ เอส จี Stadium ทุกนัดเลยคือยังไงอยากติดตามเชียร์เพื่อนๆทั้งทั้งที่อาการของเราเนี่ยยังเดินเดินไม่ค่อยไหวเลยอ่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเตะในบ้านที่เอสซีจี
ครับ
เมืองทองเนี่ยก็ ก็อยากจะไปเชียร์อยากจะไปอยากจะไปดูเขาแข่งครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นเกมนอกบ้านมันมันค่อนข้างที่จะเดินทางลำบากแล้วก็
ครับ
อะไรอาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่ก็คิดว่าในบ้านนี่แหละที่เราควรจะไปเชียร์ได้แล้วก็น่าจะไปเชียร์เพื่อนร่วมทีมผมก็
ครับ
คืออยากจะช่วยกันลุ้นเพื่อนร่วมทีมมากกว่า
ตอน อ่านะฮะตอนกลับไปนี่เห็นมีแฟนบอลเด็กเด็กแฟนบอลมาให้กำลังใจกันเยอะมากเป็นไงบ้างตรงนั้น
ฮะ ก็ก็รู้สึกอ่าก็ก็ขอบคุณที่เหมือนกับ ก็เป็นห่วงทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจผมเหมือนเหมือนให้ แต่ละคนก็แบบมาให้หายไวๆนะเหมือนเหมือนมาให้กำลังใจเราก็ก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วไปดูฟอร์มดูเพื่อนๆดูวีระเกิดพุทธาดูอมรินยาวดำเป็นไง
ฮะ
เห็นฟอร์มของนายประตูที่มามาทำหน้าที่แทนเรา
ก็เขาก็เป็นทั้งพี่ทั้งสองคนก็เป็นเป็นผู้รักษาตัวที่มีฝีมืออยู่แล้วแล้วก็คิดว่าก็จะทำหน้าที่แทนผมได้ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ คือก็ส่วนตัวผมตอนนี้ผมก็อยากจะรักษาตัวเองก่อน
ครับ
แล้วก็คือคืออยากจะมุ่งสมาธิในการรักษาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ อยากจะกลับไปซ้อมให้ได้ไวๆครับผม
อืมนะ
ฮะ
กลับไปก็ต้องบอกว่า ในทีมชาติเองก็ยังมีสินทวีชัยมี
ฮะ
อ่าผู้รักษาประตูของ
หลายๆคน
หลายๆคนของบุรีรัมย์เองนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า แรงขึ้นมา มีมีกังวลตรงนี้ไหมกับตำแหน่งทั้งในทีมชาติเองสโมสรด้วย
ฮะ คือตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรถึงตรงนั้นนะครับ
ครับ
คือตอนนี้อยากจะอยากจะรักษาตัวเองก่อนรักษาตัวเองให้หายก่อนแล้วผมคิดว่า ตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราต้องกลับไปซ้อมให้ได้แล้วก็คือตัวผมเองก็ไม่ได้เจ็บครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
คือผมก็เคยเจ็บมามาหลายครั้งแล้วแล้วก็พัก แต่ละครั้งก็ก็ไม่ใช่น้อยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็
อืม
คือก็ ก็มันมันอาจจะเป็นบททดสอบผมอีกครั้งหนึ่งว่าจะกลับไปได้หรือเปล่า
มาคุยกับกวินทั้งทีก็อดถามเรื่องอาจจะเรื่องเบาๆเรื่องนอกสนามไม่ได้นะครับตองเอง
ฮะ
ไม่หลายคนก็ไม่เคยรู้เหมือนกันผมพี่พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
ฮะ
โดยส่วนตัวเนี่ยตามเชียร์ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกอะไรเงี้ยมีทีมโปรดไหม
ฮะ คือถ้าสมมติว่าให้ให้เลือกทีมโปรดก็จะจะชอบลิเวอร์พูล
ขอให้เดานะขอเดามาไม่ทันแล้ว
เอา ซะงั้น
หงแดง
<laughs> ใช่ครับลิเวอร์พูล
อ๋อชอบหงแฟนหง
ใช่ใช่ครับก็เชียร์ตามพี่แต่ก่อนพี่เชียร์ลิเวอร์พูล
อืม ครับ
เหมือนเหมือนลิเวอร์พูลจะเป็นผมชอบที่ที่ชอบเพราะว่าเหมือน เหมือน character เขาจะเป็นทีมที่แบบไม่ได้มีแบบตัวแบบปิดปี๊ดมากตัวแบบตัวแบบดังมากหรือว่าตัวเก่งมากเหมือนเหมือนจะเป็นเหมือนจะไปเล่นเป็นทีมมากกว่าอะไรประมาณนั้นชอบอะไรแบบนั้นมากกว่า
อ่า เล่นเป็นทีม อืมนี่ครับ นี่ชอบเหมือนพี่เป้โรนัลลิสเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> นะฮะอ่ะแล้วนายประตูที่ที่เรายึดเป็นแบบอย่างเนี่ยมีไหมหรือว่า
คือ
หรือว่ามีมีใครที่ชอบ
คือผม คือผมเลือกที่จะชอบดูหลายๆคนมากกว่า
ครับ
ก็ไม่ว่าพวกโอลิเวอร์คาร์นหรือพวกคาซิยาสปีเตอร์เช็ควันเดอร์ซาร์อะไรเหมือนเหมือน
อืม
เหมือนชอบที่จะดู character ดูดูวิธีการเล่นเพราะว่าแต่ละคนก็มี มีสไตล์การเล่นที่ที่แตกต่างกันแล้วก็
ครับ
ก็มีข้อดีของของข้อเด่นของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป
อืม
ก็เหมือนกับกับนำแต่ละอย่างของเขามาพยายามที่จะมาใช้กับตัวเองให้มากที่สุด
ครับผมนะในฐานะที่เป็นประตูเองนะครับกองหน้าในในเมืองไทยในไทยพรีเมียร์ลีก
อ่า อืมอืม
นะฮะ เราแหมหวั่นใจกับการยิงประตูของของใครมากที่สุด
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ในเวลาแข่งก็แข่งเลยก็คือก็คือเล่นเลยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้สนใจว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครผมก็
นะฮะ อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรถึงตรงนั้นเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่า ถ้าถามว่า
อ่า
ใครเก่งที่สุดมากกว่า
ครับ
ดีกว่าถ้าเป็นผมผมโชคดีที่อยู่กับทีมเดียวกับธีรศิลป์
อื
ครับผมผมคิดว่าพี่มุ้ยเนี่ยเป็นเป็นคนที่
ม
สุดยอดแล้วก็แบบครบเครื่องในเรื่องของของความเป็นศูนย์หน้ามากกว่าครับ
ครับ คือแมตช์จริงๆเนี่ยไม่มีโดนยิงแน่นอน ตอนซ้อมนี่โดนยิงเยอะบ่อยไหมมุ้ยเนี่ย
ฮะ ก็มีก็ก็เหมือนเหมือนเหมือนเราก็ดีด้วยที่ คือในในใจเราคิดว่าเออก็ดีที่ได้อยู่ร่วมทีมได้ซ้อมกับกับศูนย์หน้าที่เหมือนกับเก่งที่สุดในเมืองไทยอะไรประมาณนี้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่าว่าว่าแล้วอยู่
เดี๋ยวต้องไปถามมุ้ยนะ
ครับ
นะฮะสุดท้ายครับแหมแฟนๆหลายคนก็เป็นห่วงตองนะครับว่าแหมจะกลับมาเมื่อไหร่ในเลกนี้ในครึ่งซีซั่นแรกอาจจะไม่ทันแต่ว่าตรงนี้ให้
ครับ ครับ
ให้ความมั่นใจกับแฟนบอลทั้งแฟนเมืองทองแฟนทีมชาติไทยนึงว่า จะกลับมาเมื่อไหร่ทันเลกสองหรือเปล่า
คือตัวผมเองก็ตั้งตั้งเป้าไว้แล้วว่าอยากจะอยากจะกลับมาให้ทันเลขสองก็ ก็คิดว่าน่าจะทัน น่าจะน่าจะทันอย่างน้อยต้องได้เล่นผมผมคิดว่าปีนี้ต้องได้เล่น
นะ ครับ
ครับผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ดูจากการความตั้งใจตรงนี้กลับมาได้ทันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของการที่พัฒนาการของตองนะครับในการที่หลังจากเจ็บมาแล้วก็เรียกความฟิตกำลังเรียกความฟิตขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ยังมีอีกสองบุคคลสำคัญนะครับที่จะมาให้ความเห็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะคนหนึ่งก็เป็นคุณหมอพรเทพม้ามณีซึ่งดูแลตองมาโดยตลอดรวมถึงคุณพ่อประมวลด้วยครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรช่วงนี้เดี๋ยวปล่อยให้ตองเนี่ยกายภาพบำบัดไปก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวพี่ขอไปหาคุณหมอนิดนึง
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณตองมากเลยครับขอบคุณครับ
อ่าพูดถึงสภาพจิตใจอะนะฮะผม ผมมั่นใจว่า เขาเองตอนนี้สภาพจิตใจอยู่ในเกณฑ์ที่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 ดีอะฮะ ไม่ไม่กังวลอะไร ฮะก็ก็ มีความมั่นใจสูงแล้วแล้วก็ มุ่งมั่นในการที่จะจะทำกายภาพบำบัดของเขาตามที่แพทย์สั่ง พูดถึงอาการตอนปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับก็ ผมไม่กังวลแล้วตอนแรกๆกังวลแต่ตอนนี้ไม่กังวลแล้วเพราะว่า ก็มีทีมแพทย์ที่ที่ช่วยดูแลนี่ก็ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีดีดีมากทีเดียวเลยฮะ ครับแล้วก็เออ ฝากบอกถึงแฟนบอลของน้องตองหรือกวินเนี่ยนะฮะ แฟนบอลไม่ว่าจะในนามทีมชาติหรือในนามสโมสรเนี่ย ก็ มั่นใจนะครับขอให้มั่นใจเอ้ยผมมั่นใจว่ายังไงกวินเนี่ย สามารถที่จะกลับมามอบความสุขให้กับแฟนบอล ทุกๆคนได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็นับตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี มากกว่าที่เรา คาดไว้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่า ด้วยการผ่าตัด ที่ที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้กระดูกติดกันได้เร็วขึ้นแล้วก็หนาแน่นแบบนี้ก็สามารถจะทำให้ตองเนี่ยเดินลงน้ำหนัก ได้ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับด้วยด้วยด้วยการก้าวหน้าที่รวดเร็วนะฮะเรามีทั้งทารามบำบัดการลงไปในน้ำถีบจักรยานแล้วก็เดินด้วยเครื่องเขาก็มีการเดินแล้วก็ธรรมชาตินะฮะโดยเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆที่ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อต้นขาขาเนี่ยนะครับ เวลานักฟุตบอลบาดเจ็บแล้วยังไม่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะลดหายไปในภายภายในเจ็ดวันถึงสิบวันเท่านั้นนะครับเราก็ได้เน้นกับตองและก็น้องเอ่อทีมงานของเราว่าอย่าให้กล้ามเนื้อตรงนี้ให้หายไปเลยให้ยังคงสภาพไว้เท่าเดิมซึ่งผ่านมา ยี่สิบห้า วันแล้วยังยังเท่าเดิมยังดีอยู่นะครับถ้าเกิดเรายังเมนเทนตรงนี้ไว้ได้เมื่อกระดูกติดสามเดือนผมว่าตองก็สามารถที่จะกลับมาในเวลาอย่างรวดเร็ว หลังจากที่กระดูกติดได้เร็วเท่านั้นนะฮะ ฮะก็คือคือเราผ่านไปเกือบเดือนละนะฮะอีกอีกประมาณเกือบเกือบสองเดือน สองสองเดือนเนี่ยกระดูกติดนะฮะ ผมว่าขออีกเดือนหนึ่งหลังจากกระดูกติด
ก็ต้องบอกว่าเห็นอาการล่าสุดของเจ้าตองรวมถึงแหมคำยืนยันจากคุณหมอพรเทพก็แฟนบอลมั่นอกมั่นใจได้แน่นอนครับว่าเจ้าตองเนี่ยจะกลับมาเฝ้าเสาให้กับเมืองทองแล้วก็ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้หมดเวลาของในช่วงรับอรุณไทยลีกแล้วครับผมธันยเดช เกษศิริลาไปก่อนครับสวัสดีครับ